ก็สวัสดีครับวันนี้จะมา แนะนำโปรแกรมบริหาร ตรอที่เป็นแบบออฟไลน์นะก็คือรันบน พี ซี นะครับอันนี้ผมดาวน์โหลดมานะฮะแล้วก็มาแตกไฟล์นะฮะเครื่องก็จะทำการแตกไฟล์ให้ ก็จะสร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วทีนี้เราก็ ลองเรียกโปรแกรมขึ้นมานะ อันนี้ผมลองปิดตัวนี้นะ อ่าก็อันนี้ลองเข้าแอดมินนะฮะ กดเข้าสู่ระบบนะ อ่าก็จะมาที่หน้าแดชบอร์ดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมาที่ตรงหน้าออกใบเสร็จนะก็จะมีเหมือนกับ โปรแกรมที่อยู่บนออนไลน์แต่ตรงเราก็จะตัดตรงชื่อสกุลเบอร์โทรของลูกค้าออกนะแต่ก็จะมาใส่ที่นี่ก็กดเพิ่มที่นี่ก็จะใส่ ชื่อสกุลเบอร์โทรที่อยู่หมายเหตุอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีมีเล่มไม่มีเล่มตรวจอย่างเดียวผมลองใส่ทะเบียนดูนะ ประเภทรถ จักรยานยนต์ วันที่จดทะเบียน นี้ ผมเลือกบริษัทนะ หลังจากนั้นเราก็กดคำนวณนะ อันนี้ยังไม่ใส่ทะเบียนนะ ใส่ทะเบียนกัน ก็จะกดคำนวณได้นะครับ ก็มีรายการเพิ่มเติมเหมือนกันนะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกแล้วก็สั่งพิมพ์ก็เหมือนกับตรงออนไลน์ อันนี้ก็ส่วนตัวนี้ก็จะมีเมนูเหมือนกันแต่ตัวนี้ตรงเป็น user admin ก็จะมีเมนูเยอะหน่อย ถ้าเป็น user ธรรมดาก็จะมีเฉพาะออกใบเสร็จ เงินสดรายวัน แล้วก็ ภาษีที่จ่ายกรมขนส่ง ก็น่าจะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ปิด